เจอ
เอียง
เห็นเครื่องบิน
เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็ผมเอสคุง เอสคุงเอ้ย Mr. ESKUNG Channel โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบบ
อีเมล
มาลองเล่น Minecraft PE 1นะ PE 1 PE 1 1 1 PE 1 PE PE 1อ้าวแหลกนะครับ ก็แอปที่ผมใช้อัดก็ที่เห็นเลย มุบ skin ของเราก็ขอใช้เป็น skin นี้ แล้วชื่อนะครับเราก็ขอชื่อเดิม GM นะครับ
GM J
GM GM 0655 กันเลย ชื่อเดิมอ้าวกดแหลกหน่อยนะครับ
อย่าจะฟู
พอดีแบบ คิดไปคิดมาอยากมาอัดนะครับโอ้โหถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย
เอาไปทิ้งละ เหรอ
ก็มีเสียงน้องผมนะครับ แล้วก็เสียงแม่เสียงยายอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็สอนเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ
แล้วก็เสียงแมวด้วย
Apple ครับ APPLECRAFT นะครับจุด NET ก็เขียนว่า Apple ก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็ เอาหากระดาษไปจดหรืออะไรแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ไป ก็กดเพย์ไปเลยนะครับ
กลัวทำไม เบเอก อะไรนะ เบเอก อะไรนะ
อ้าว
พูดดังๆเลย
ก็ลองไปเข้ากันเราเองนะครับ แต่วันนี้เราขอมา
ก็หลุดไปเข้ากันเองครับพูดไม่ได้ยินเลยเอาน้องยาวไปปั่นจักรยาน
แค่แจกเซิร์ฟเพื่อพอนะ เซิร์ฟที่สองนะครับ ที่เราจะมาแจกในวันนี้นะครับ ก็คือ เซิร์ฟเอ็กวอนะครับ เขียนไปเลย egg แล้วก็จุด OYUNG G นะครับ จุด NET เขียนไป E G G แค่นี้แหละ ก็เซฟ นะครับ แล้วก็ต่อไปที่สาม PE จุด PE จุด เกม ทีม จุด CZ นะครับ เกมแล้วกันนะ แล้วก็ เซิร์ฟที่เราจะเล่นมากที่สุดก็ X War เซิร์ฟที่สองก็จะเป็น Apple เซิร์ฟที่สามก็ นี่เลย Apple ก็ตอนนี้ยังไม่เปิดเลย ถ้ามีเซิร์ฟอื่นเราก็จะมารีวิวที่หลังนะ ถ้าอย่าลืมกด channel อื่นนะ เขียนไปว่า S คุงเว้น channel นะครับ มันจะขึ้นคลิปหลายคลิปมากเลยของผมนะครับ โอเค อันนั้นเป็นอันเก่าแล้วผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อน